เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วงนี้ฮอตอย่างมากสำหรับอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังแพรรี่ ไพรวัลย์วรรณบุตรกับเวอร์ชั่นล่าสุดที่ up level มาแต่งหญิงพร้อมนามใหม่ว่าแพรรี่จัดเต็มเพิ่มความมั่นใจ เรียกว่าสร้างสีสันให้ชาวโซเชียลเป็นอย่างมาก ได้เปิดใจในรายการ Woody FM ตอนนี้ได้ทำสิ่งใหม่ตามฝันเติมเต็มชีวิต ทำสวยความสวยแบบจัดเต็มจนปิดตำนานอรุ่งเจาะ เผยตอนนี้ไม่ virgin แล้ว มีแฟนเป็นหนุ่มรุ่นน้องรักนี้สุดแสน happy ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแพรรี่ ไพรวัลย์วรรณบุตร เพราะจู่ๆเจ้าตัวก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ในอินสตาแกรมเป็นสีดำพร้อมกับโพสต์ข้อความเศร้าผ่าน IG Story ของตัวเอง โดยแพรรี่ได้โพสต์รูปภาพข้อความตัดพ้อและรูปดอกกุหลาบสีแดงและพื้นหลังยังเป็นสีดำงานนี้ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือไม่ เพราะแพรรี่ ไพรวัลย์ เพิ่งจะออกมายอมรับว่าตอนนี้กำลังมีหนุ่มรุ่นน้องอายุไม่ถึง 25 ปีคุยคุยกันอยู่และดูเหมือนจะแฮปปี้สุดๆอีกด้วย ซึ่งการขึ้นจอดำและโพสต์เศร้าของแพรรี่จะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นคงต้องรอฟังจากปากของเจ้าตัวน่าจะดีที่สุดอย่างไรก็ตามทางทีมงานก็ขอส่งกำลังใจให้กับแพรรี่ให้ผ่านเรื่องที่ทำให้เศร้าไปให้ได้ในเร็ววันนะคะ